ค่ะกำลังนั่งดูตัวเอกสารที่เขาให้มาตอนเช็คอินนะคะก่อนนะเซ็นทรัลแกรนด์มิราจค่ะ เป็นโลโก้สีแดงสิงโตนะคะ อืม เวลาเมื่อเราเช็คอินค่ะ เราก็จะได้ตัวนี้เลย เป็นคีย์การ์ดสองอัน แล้วก็มีตัว pool towel card ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นคูปองเอ่อเครื่องดื่ม welcome drink ค่ะ ตรงนี้ ซึ่งมีสองใบเหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นห้อง Club Suite นะคะ เรา ได้ห้องพักที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะมีเป็นห้องคลับเล้าให้ ให้ทานพวก snack นะคะ ชากาแฟ ส่วนช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์นะก็แต่ด้านขวาเนี่ย เราเลี้ยวไป มันจะเป็นห้องน้ำยาวๆเลย ทะลุไปจนถึงห้องนอน นะคะ เขาจะเข้าได้ประตูตรงนี้ห้องนั่งเล่น แล้วก็ประตูด้านนั้นจะเป็นห้องนอน เดี๋ยวเราขยับมาตรงทางตรงก่อนแล้วกันนะคะ ทางตรงนี้เขาก็จะแบ่งเป็นโซนสองฝั่งก็คือเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็เป็นห้องนอน เวลาเอาไว้จัดสังสรรค์ก็ตรงนี้ได้ เอาไว้ทำงานนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวมินิบาร์ มินิบาร์ก็มีที่ต้มน้ำนะ standard น้ำสองแก้ว แล้วก็เป็นชากาแฟอยู่ในเซ็ต เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนว่า ค่ะ อันนี้เหมือนกัน ห้องนี้จะเป็นเตียงใหญ่นะคะหกฟุต เป็นเตียง king size ค่ะ ทีวีจะมีทั้งในห้องรับแขกแล้วก็ห้องนี้เราสามารถที่จะกั้นความเป็นส่วนตัวได้โดยการปิดตรงนี้ได้ ค่ะ จะมีทั้งคือเขาต้องการเหมือนให้เราพักผ่อน relax มากๆ ก็เลยทางที่นี้ก็เลยจัดตัวนี้ค่ะ เก้าอี้ด้านในแล้วก็ยังมีเก้าอี้ด้านนอกด้วยเมื่อกี้นะระเบียงทะลุกันเลยค่ะ เวลานอนค่ะ ถ้าเรานอนฝั่งนี้ คนนอนฝั่งนี้เราก็เข้าประตูฝั่งนี้ แต่ถ้านอนฝั่งนั้นก็เข้าประตูฝั่งนั้นได้ สะดวกสบายพลิกตัวมาแล้วเดินได้เลย อ่างอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็อันนี้มีอ่างล้างหน้าแค่อ่างเดียวค่ะ ส่วนนี้ก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้ง อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ shower ใหญ่มี shower rain เหมือนกันนะคะส้วมมีเก้าอี้ไว้ด้วย เพื่อ กระจกขยายนะคะ แต่ว่ามันไม่มีไฟ ตรงนี้มี อ๋อ ตรงนี้เป็น closet เล็กๆนะคะ closet เล็กๆ น่ารักน่ารัก เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ มีตาชั่ง แล้วก็มีรองเท้าข้างนอกไว้เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องอื่นกันด้วยนะคะ
ข้างในด้วย
ขอบคุณค่ะ